ขอกราบสวัสดี แม่ชี ขอสวัสดีญาติธรรมทุกท่านครับ ผมดีใจมากครับที่ ได้มีโอกาสเป็นเจ้าภาพ จัดพื้นที่สวนธรรมให้ มีการจัดปฏิบัติธรรมของวัดโสมพนัส อันนี้เป็นความยินดีอย่างยิ่งของครอบครัวครับ มักจะมีคำถามว่าแล้วทำไมผมถึงสร้างสวนธรรม มันก็เป็นความเป็นมาจากที่ ได้ไป เข้าคอร์สเจริญสติที่วัดโสมพนัสเมื่อปี 2547 ก็เกือบ 20 ปีแล้ว 20 ปีก่อน ผมได้ไปพบตัวเองแล้วก็ เห็นว่าเป็นประโยชน์ โดยการนำพาของอาจารย์ชันชัยท่าน อาจารย์ชันชัยท่านเป็น อาจารย์ที่ให้แสงสว่าง ใกล้ตัวกับผมมาโดยตลอด นำพาไปสู่ โลกทัศน์ที่ดีๆ โลกทัศน์ดีๆชีวทัศน์ดีๆความเข้าใจในธรรมะ ผมก็เป็น ลูกศิษย์ที่ถือว่าอาจารย์เป็น แสงไฟที่ส่องนำทาง และนี่ขอกราบพระคุณอาจารย์ชันชัยด้วยครับ และความเป็นมาของสวนธรรมนี้ก็ หลังจากที่ ผมมีความเข้าใจในธรรมอยู่ระดับหนึ่ง แล้วก็ได้มาพบที่ดินบริเวณนี้ ก็ตั้งหลักตั้งใจว่าจะปักหลักปักฐานชีวิตอยู่ในพื้นที่บริเวณนี้ ก็เลย กว้านซื้อที่ดิน แล้วมาพบแปลงนี้พอได้แปลงนี้ก็ ประทับใจก็เลยซื้อไว้นะครับ มันก็เป็นความโชคดีที่ ที่ดินนี้มาถึงผมได้ บริเวณย่านนี้พื้นที่เดิมเนี่ยเป็นพื้นที่แห้งแล้งนะครับ เป็นภาคตะวันตกที่ ถือว่าอับน้ำน้ำฝนไม่ค่อยมาเท่าไหร่ ตั้งแต่แถวจากสวนผึ้งลงมาเนี่ย ไปจนถึงแถวทับสแก จะเป็นพื้นที่ ที่อับฝน ดินก็จะเป็นดินร่วนหน ดินปนหิน ชาวบ้านส่วนใหญ่ก็จะทำเกษตรแบบไร่เลื่อนลอย จากเดิมที่เป็นป่าทึบ เพราะเป็นพื้นที่ที่ มีการเคลื่อนไหวของพวก กองกำลังพรรคคอมมิวนิสต์ ของ ในอดีตนะครับ ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่สีแดง ชาวบ้านก็เลยจะอยู่กันแบบยากจน ผมพอมาได้พื้นที่นี้ก็พยายามฟื้นฟูงานเกษตรโดยที่ไม่มีฐานความรู้เลย ก็ได้ไปอบรมแล้วก็เอาเทคโนโลยีการเกษตร อันหนึ่งมาใช้ในการฟื้นฟูดิน ก็มีความโชคดีคือผม ตั้งแต่ผมมาเป็นเจ้าของที่ดิน ผมไม่ให้ใช้ยาฆ่ายายาฆ่าแมลง มันก็เลย วัฏจักรของธรรมชาติมันก็ฟื้นตัวขึ้นมาได้ ประกอบกับมีความรู้ทางเทคโนโลยีสมัยใหม่ด้านการเกษตร ก็เอามาเป็นงานเกษตร ฟื้นฟูดิน ฟื้นฟูดินให้มีชีวิต แล้วก็เลย ปลูกไม้ยืนต้นจำนวนมาก ป่าข้างหลังเราตรงนี้นี่องค์หลวงตาเป็นผู้นำพาปลูกนะครับ เมื่อก่อนก็เป็นที่หัวโล้นอยู่ ไม่ถึง10 ปีมันก็เป็นป่าใหญ่ขึ้นมาแล้ว ให้คุณติ๋มพูดมั่ง
ก็ ปีนี้เป็นการจัดปีที่ เท่าไหร่แล้วจำไม่ได้นับ นะคะ กราบ นมัสการองค์หลวงตาแล้วก็ พระ ทุกรูปนะคะพระอาจารย์ทุกรูปแล้วก็ แม่ชีแล้วก็ สวัสดีญาติธรรม ก็ไม่มีอะไร คือที่นี่ก็จัดมาหลายคอร์สต่อเนื่อง ตั้งแต่ก่อนโควิด ก็จัดมาประมาณ 5 ครั้งหรือ 6 ครั้งจำไม่ได้แล้วนะคะ ก็ จัดหลังสวนธรรมทิพวรรณอยู่ไม่ทราบว่ากี่ปี แล้วก็จัดมาเรื่อยๆค่ะ มาหยุดตอนที่ โควิดเขาห้ามจัดอะไรที่เจอกันเยอะๆ แล้วก็อีกปีหนึ่ง หลังโควิด น้ำไม่มีค่ะ น้ำที่สวนเนี่ยมันแห้งแล้งมาก ก็เลยขุดบ่อรอน้ำ ฝน น้ำใต้ดินขึ้นมา ก็ได้น้ำปีที่แล้วก็ได้น้ำก็ ไปกราบเรียนค่ะ องค์หลวงตาว่า ที่นี่มีน้ำแล้วนะคะ คุณเป็ดก็ไปบอกหลวงตา หลวงตาก็ นำพาพระแม่ชีมาจัดคอร์สที่นี่นะคะ หลังโควิดเมื่อปีที่แล้วเป็นปีแรก ปีนี้เป็นปีที่สอง เราก็ตั้งใจทุกคนในส่วนนี้นะคะ มีความเต็มใจที่ทุกท่านมาใช้สถานที่ให้เกิดประโยชน์ โดยการปฏิบัติธรรม แนวทางของวัดป่าโสมพนัสนะคะ ตรงนี้เป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมที่เรา เตรียมพร้อมสำหรับ พระแล้วก็บุคลากรของวัดจะมาใช้สถานที่ ได้เมื่อไหร่ก็ได้ ค่ะ อันนี้ที่ตั้งใจไว้ แล้วก็ บุคลากรของเราก็ปกติถ้าไม่ได้ทำสวนธรรมก็เป็นการเกษตร แบบธรรมชาติค่ะ มีเลี้ยงปลูกผักเลี้ยงไก่ไข่ แล้วก็ดูแลสภาพแวดล้อมให้ มีความชุ่มชื่นเขียวชอุ่ม ตามสภาพนะคะ แล้วก็ ทุกครั้งที่พระองค์หลวงตาได้จัดปฏิบัติธรรมที่นี่เราก็พยายามที่จะ พากันเข้ามา ฟังธรรม แล้วก็ ปฏิบัติตามเงื่อนไข ที่เป็นไปได้ค่ะ แล้วก็คิดว่าต่อไปก็คงจะทำตามนี้ไปเรื่อยๆจนไม่มีกำลัง แต่คิดว่ากำลังยังมีอยู่ต่อเนื่องนะคะคิดตั้งใจไว้อย่างนั้น ก็ อันนี้ก็สุดแล้วแต่ว่า วัดโสมพนัสจะอันนี้ที่เราคุยกันตกลงกันนะคะ จะใช้ประโยชน์ จากตรงนี้ในการที่จะ ฟื้นฟูให้ความรู้ สอนธรรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือเป็นที่พัก ของสงฆ์หรือแม่ชีหรือ ญาติธรรมที่จะเดินทางมาใช้ ประโยชน์ตรงนี้ได้นะคะ ก็ยินดีที่จะ ดำเนินตามนี้ค่ะ ก็มีอะไรที่หลายอย่างที่ปีนี้ยังไม่เคยพร้อม มันมาจากสุขภาพของ คุณเป็ดนะคะก็ แต่ก็ทำได้ก็คือคนอื่นๆก็ช่วยกันทำตามที่เราเตรียมกันไว้ ขอบคุณคุณรินคุณจิ๋วนะคะที่เป็นหลักจาก ทางภาคเหนือแล้วก็สกลนครที่มาช่วยทำให้งานตรงนี้มันเป็นไปตามมาตรฐานที่พอเป็นไปได้ของวัดนะคะ ก็พยายามจะถือตาม มติของวัดที่ทำกันมา ให้เท่าที่เราจะสามารถทำได้นะคะ บุคลากรของในส่วนนี้ก็ได้เรียนรู้ หลายๆอย่าง จากการ มีสวนธรรมขึ้นมานะคะก็เงื่อนไข ก็เป็นไปตามที่ เราจะทำกันได้นะคะ ก็ตามนั้น ก็คิดว่าต่อไปก็คงจะ มีผู้เข้ามา บุคลากรในส่วนที่เราใกล้ชิด คาดว่าต่อไปก็คงจะ สามารถที่จะเข้ามา ร่วมฝึกฝนเรียนรู้ได้เพิ่มขึ้น ค่ะเรื่อยๆนะคะตามเงื่อนไข ที่คิดว่าน่าจะเป็นไปได้อยู่ค่ะ ไม่มีอะไรนอกจากนี้เจ้าค่ะ
ขอโอกาสเนาะ คือก็ช่วงนี้โยมเป็ดก็ไม่สบายเนาะไม่สบายทีนี้ ไม่สบายแล้วเวลาที่เราไม่สบายนี่เราเอาธรรมะไปใช้ได้อย่างไรบ้าง รักษาจิตรักษาใจเราเป็นยังไงบ้าง
ถ้าพูดถึงบรรยากาศที่ เริ่มรู้ว่าป่วยนะครับ ตอนแรกที่คุณหมอก็มาแจ้งผลของการวินิจฉัย คุณหมอก็ทำท่าตื่นๆไม่เคยกล้าพูด ผมก็เข้าไปพบหมอว่าพูดได้ไม่มีอะไร สรุปหมอบอกว่า ผมเริ่มต้นเป็นมะเร็งที่ลำไส้ที่ปอดฮะ แล้วเชื้อมันกระจายตัวไปที่สมองไอ้ตอนที่พบนี้ก็คือ ว่าเชื้อมันอยู่ที่สมอง ลูกผมอะเขาก็ร้องไห้กันเลย มันก็เกิดภาพอะไรขึ้นมาไม่รู้ในใจผมจำไม่ได้ผมหลับหรือว่าผมตื่น ผมภาพที่อยู่ในใจก็คือว่า นั่งอยู่ในบ้านมองไปที่ประตูมีคนมารอ ก็นึกว่า เขามารอก็ เขาจะรอแบบใจเย็น รอเราออกไปหรือว่าเขาจะมาฉุดกระชากเราผมก็ไม่รู้ ตอนนั้นก็นึกถึง จิตใจของตัวเอง ก็มีความตั้งใจว่า จะอยู่กับปัจจุบันและ จะไม่คิดตามไม่ ไปสังขารไม่ไปปรุงแต่งต่อ แต่ภาวะตรงนั้นเนี่ยมันก็ กลับมาถึง คือมันย้อนกลับมาจริงๆ ไอ้ความรู้สึกที่ โดดเดี่ยว จะต้องเผชิญหน้ากับสิ่งที่ยังไม่รู้อีกเยอะ แต่ใจอีกใจด้านหนึ่งก็ดึงกลับมาว่ามันต้องอยู่กับปัจจุบัน ครับ อันนี้ก็เป็นประสบการณ์ที่ อยากเล่าให้ฟังครับ ว่าภาวะที่เราอ่อนแอเนี่ยมันก็จะเกิดอะไรขึ้นก็ได้ แล้วก็เลย ตั้งใจว่าในช่วงระหว่างที่เจ็บป่วยอยู่ จะเข้าถึงธรรมให้ได้ครับ จะตั้งใจเจริญสติให้ถึง มรรคถึงผลนะครับ
เอามี โยมท่านใดเนาะผู้ที่เข้าร่วมปฏิบัติธรรมอยากจะให้กำลังใจหรือว่าอยากจะขอบคุณอะไร สักท่านก็ได้เนาะ
ชื่อนกมาจากจังหวัดนครปฐมเจ้าค่ะ มาปฏิบัติที่สวนธรรมบุษบาเป็นครั้งแรก และมีความประทับใจมาก และได้เห็น คุณพ่อเป็ด คุณแม่บุษบา ดูท่านเป็นคนใจดี ผ่องใส อิ่มเอิบ ทำให้นึกถึง ท่านสมัยพุทธกาลมีท่านอนันต์บิณฑิกาเศรษฐี นึกถึงตรงนั้นเลยว่า ท่านมี ใจบุญ เป็นฐาน ทำให้ เกิดกำลังใจในการปฏิบัติ แล้วก็จากการ ได้เดินจงกรมนั่งสร้างจังหวะ ทำให้นึกถึง สมัยพุทธกาลที่มีป่า แล้วก็คิดถึงวัดป่าสมพนัส เพิ่งจะได้ฟังวันนี้ที่คุณพ่อบอกว่าหลวงตาองค์หลวงตามาปลูกต้นไม้ ทำให้ที่นี่เหมือนบรรยากาศที่วัดเลยค่ะ ชอบมาก อากาศก็ดีสบาย สัปปายะมาก แล้วก็เจ้าหน้าที่ ก็ใจดีค่ะ ทุกอย่างสะดวกสบาย แล้วมีความตั้งใจว่าจะมาทุกปีค่ะ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้คุณพ่อเป็ดและคุณแม่บุษบา มีสุขภาพแข็งแรงยิ่งยิ่งขึ้นไปนะเจ้าค่ะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเจ้าค่ะ